ออกมาแล้วครับ เอ้าแล้วไปยิงไล่อย่างนี้พี่ชมครับ อย่างนี้มันก็เจ็บสิครับ แล้วโอ้โหไปยิงตัวคอสก่อนมุมใกล้มีโทนี่เคได้หนึ่งแล้วลากตามมาจังหวะขับไล่ของแดรู้แล้วโดนชาเวฟรับได้หนึ่งชาเวฟจ่าสอง
เฮ้ย แล้วรับมาชเวฟ ทอง
โอ้ยผมตีมที่ผมเฉยครับผม
ยังไม่หมด
นิ่มขนาดนี้นิ่ม
ตอนไหน
นิ่มขนาดนี้คนหรือเต้าหู้ครับเนี่ย
เรียบร้ อย มุมอินฟินมุมแวมไพร์หรือว่าเข้าไปหน้าแต่ว่าเปิดมาจากด้านคีครับ
แล้วคิวีครับโอ้โหตัวมันโล่งฮะแล้วยัด
แล้วโอ้ย
เรียบร้อยครับแล้วโวกี้
อุ้ย โอ้
โอ้ยไม่แม่นกับปืนเม็ดเดียวเม็ดเดียวโอ้โห้
โอ ย
เอาเลยครับเดินไล่ตรงนี้เคเดินไล่ทำได้ไหมทำได้ไหมตรงนี้เค skill เชิง
เจ็บ
skill play ยังไงมีคนเดินมา trade ให้แล้วเปิดน็อกได้ไหมยังอีกเหรอ หลังเข้ามาช่วยแล้วเขาเปิดน็อกได้ก่อนเหลือจะเชื่อ
เอ้า เป็นไปได้ยังไงครับผมโดนสวนมาแล้วโดนสวนไปสอง
เฮ้ย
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 แล้วจะโอ้โหโทนี่เคเกือบไปอีกหนึ่งครับผมตอนนี้แล้วโทนี่เคไปอีกหนึ่งเหลือคนเดียว
เกือบ โอ้เหลือคนเดียว เหลือคนเดียวอย่าบอกนะว่าจะวิกฤตอีกอะแวมไพร์
แล้วไปหมดเลย
เฮ้ย โอ้เหลือเชื่อ
โอ้โหหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ซ้ายนะครับแล้วเอ้าเป็นดรอนเผาโดนจูเบงกี้ครับ
โอ้โหถามรับด้วยครับแล้วเติมไฟหนึ่งดอกครับส่วนครับไปเหยียบไฟจังหวะนี้วิ่งมาแดมรูได้หนึ่งแล้วดูปาดสองจากแดมรูด
โอ้โห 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 โอ้
รูดรูดยิงขาโอ้โห
ดาบรูทกันสาม โอ้โห
แดมรูดครับ
ลากหนึ่งลากสองลากสามครับแดมรูท
ของกำลังขึ้นแล้วดูหนึ่งหนึ่งสามอย่างนี้
คนบิดวิ่งมาเฮ้ยแดมรูท
อ่า ผลปิดปาดหนึ่งโอ้ดิกเรียบร้อย
เรียบร้อย
กิ๊กแฟ
กิ๊กแฟน
น
โอ้แดมรูทกำลังเท่ครับโดนผลปิด ช่วยได้หรือเปล่าฮะทางด้านอยู่ดูเองมูฟหลบเข้าซ้ายมาเล่นในวงครับไม่สนใจทางด้านฝั่งแวมไพร์และไปตีทางด้านฝั่งวอตทาวเวอร์เรดเฟสได้ด้านฝั่งของโทนี่เคและดูซี่น็อกดาวน์มาแล้วมิสซูรี่ตรงนี้รอรับอยู่แล้วลูกสองเป่าไปสามเลยครับจากมิสซูรี่
โอ้โห ไมเซรี่ครับมาสามหายสาม
โอ้โหตามมา